เฮ้เฮ้สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามบ่ายฮะสิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที โอ้โหวันนี้ออกตัวช้า บ่ายสามจะครึ่งเลยนะ วันนี้อาจจะได้เจอรถไฟฮะ บรรยากาศเข้ากะบ่ายนะวันนี้วันสุดท้ายขี่ไปเล่าไปกับ Forza สามห้าศูนย์ โอ้สาวสาว โอ้โห ขาดตอนเลย บรรยากาศเข้ากะบ่ายวันสุดท้ายแล้ววันนี้ เดี๋ยวมาดูกันสิว่าระหว่างทางวันนี้เราจะเจออะไรบ้างนะกับกะบ่ายวันสุดท้ายวันอาทิตย์ครับวันนี้ วันนี้ชลบุรีแดดค่อนข้างจะแรงทุกคน สามสิบสี่องศาตอนนี้ รุนแรงมากฮะแดดวันนี้ โอเคอุ้ย เอาแล้ว โอ้โหเลี้ยวมาก็เจอแจ็คพอตแน่นอนนะ โอ้โหมันมาแล้วทุกคน ข้างหน้าก็คืออำเภอบ้านบึงอะ ถ้าลมพัดมาฝั่งนี้ก็น่าจะอีกประมาณ สิบห้านาทีได้นะโอ้โหมืดตึ๊บเลยอะ เราต้องรีบไปแล้ว ก้อนใหญ่อยู่ฮะก้อนใหญ่อยู่ แต่ก็มีก้อนเดียวนะ ตึบเลยอะถ้าตกก็น่าจะตกหนักฮะถ้าอย่างเงี้ย เมฆแบบนี้ก็คือทั้งตกแล้วก็ทั้งลมอะ ผมนี่ผู้เชี่ยวชาญด้านเมฆฝนนะ <laughs> แสงนี่กันนะ เดี๋ยวน้องฝนมา บรรยากาศเมฆฝนนะตัดกับท้องทุ่งนา สวยงามฮะสวยงาม นี่แหละประเทศไทยก็แบบนี้แหละท้องทุ่งนาที่อุดมสมบูรณ์นะ ตัดกับเมฆฝนนะ โอ้ก้อนใหญ่นะทุกคนนะ ฝั่งอำเภอพนัสนิคมแล้วนะ เฉียดเฉียดพนัสนะมาจากบ้านบึงอะ เมฆก้อนนั้น <laughs> นี่เมฆก้อนนั้น บรรยากาศน่าตกอยู่ครับเพราะว่ามันร้อนอบอ้าวมากครับวันนี้ สามสิบสี่องศานี่ไม่ธรรมดานะ ถือว่าร้อนแรงกันเลยทีเดียว วันนี้ลองมุมกล้องใหม่อะของเจ้า Insta นะปกติผมจะถ่ายสามร้อยหกสิบองศา วันนี้ถ่ายแค่ single lens นะ เรียกถูกหรือเปล่าเนาะ <laughs> single lens ภาษาอังกฤษเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดนะ ก็จะถ่ายแค่กล้องหน้าฮะ ความจำก็จะใช้น้อยด้วยตัดต่อก็จะง่ายด้วย เดี๋ยวลองดูว่าแสงสีที่ได้จากกล้อง Insta เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูนะ GoPro ก็อัดเสียงไปฮะ Insta ก็ถ่ายไป ต้องไปดูอีกทีว่าภาพจะออกมาเป็นอย่างไรนะถ้าไม่ดีผมก็จะเอาไฟล์ GoPro นี่แหละลง โอเค รถไฟอีกห้านาทีทุกคน โอ้ไม่ได้เจอนะไม่ได้เจอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสกูปปี้เนี่ย โอ้ยอบอ้าวมากครับตัวนี้ ร้อนมาก สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้ว ช้าแล้วครับวันนี้ช้าแล้ว อาจจะมีหมดปลอกอะน้ำมันเหลือสองขีดอะ เออไก่ช้านี่น่าจะได้เติมแล้ว โอ้ไปกด reset trip อะ เลยไม่รู้เลยว่าถังนี้เนี่ยวิ่งได้กี่กิโล ตอนนี้มันอยู่ที่เจ็ดสิบสามกิโลอะ ไม่รู้ไปกดตอนไหนอะ <laughs> บรรยากาศช่วงบ่ายๆของวันอาทิตย์อะ ตอนแรกว่าจะเอารถยนต์มานะวันนี้ แต่วันอาทิตย์อย่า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  อย่าแม้แต่จะคิดนะ รถเยอะวันอาทิตย์ โอเคไปได้ โอเค let's go ดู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  โอเค จังหวะพอดีอะ โอ้โหฝั่งพนัสนิคมครับทุกคน มืดตึบเลยมืดตึบเลย โอ้โหทุกคนป้ายแดงป้ายแดงเฮ้ย <laughs> ดูแล้วน่าจะมือใหม่อะ ดูจากการขับแล้วเงื้องักอย่างเงี้ย ป้ายแดงอะมือใหม่อะ จัดทรงเรียบร้อยแล้ว All New D-Max อะ หล่อตั้งแต่เกิดอะ อืมรำคาญหมวกนี้มากเลย <laughs> มันหลวมมากเลย พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แหละวันหยุดผม เดี๋ยวจะจัดหมวกใหม่อะ หมวกจัดมาแล้วแหละเดี๋ยวจะทำที่ยึดกล้องใหม่อะ อุปกรณ์พร้อมอะ กาวอีพ็อกซี่ฐานยึดกล้อง กาว สาม เอ็ม มาครบอะเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแค่ ทำการติดตั้งและประกอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน บ่ายสามยี่สิบเก้าแล้วฮะต้องทำเวลาแล้ว ช้าไม่ได้แล้วช้าไม่ได้แล้ว จัดเบาๆนะวันนี้ รถพุ่มพวงรถพุ่มพวง ใครเป็นคนตั้งชื่อให้เนี่ยรถพุ่มพวงเนี่ย ไอเราก็นึกว่ารถของ พุ่มพวงนักร้องนะ <laughs> รถพุ่มพวง เออมันมีที่มายังไงเนี่ย มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้วก็ ใส่พวก ของเอามาขายรถพุ่มพวงยังไงวะ <laughs> รถพุ่มแล้วก็พวงอย่างนี้เหรอเออ บ่ายสามครึ่งแล้ว ถึงสะพานแล้ว วันนี้น่าจะได้กินอาหารฝรั่งนะ ดูแล้ว โอ้โหมืดตึบเลยทุกคน แหมขอให้ก้อนนี้ตกเถอะ จะได้เย็นๆเนี่ยฮะร้อนมากฮะตอนนี้ ไม่แน่ฮะอาจจะมาถึงอยู่มีลุ้นนะมีลุ้นนะ ประมาณเจ็ดสิบสามสิบนะ ตกเจ็ดสิบฮะไม่ตกสามสิบ ดูจากทิศทางเมฆแล้วน่าจะมาฝั่งนี้ฮะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อืมวันอาทิตย์เงียบดีฮะอ่ะวันนี้รอดอีกหนึ่งวันแล้วทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ